วัสดีค่ะ วันนี้หนูมีสว่านไร้สายมาแนะนำนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้จะเป็นรุ่น DCJZ1202i นะคะ อุปกรณ์ในกล่องจะมีแบตเตอรี่ 2 ก้อน แท่นชาร์จ 1 ดอกไขควง 1 นะคะ ลูกค้า แล้วก็คู่มือนะคะ ตัวนี้น้องจะมาในรูปแบบจิ๋วกระทัดรัดนะคะ ตัวนี้จะเป็น brushless แบตเตอรี่ลูกค้าจะได้ 12 โวลต์ max ทั้ง 2 ก้อนเลยนะคะ แบต 2 แอมป์ไลออนนะคะ ตัวนี้ เอ็กต้าของเขาก็จะคือแบตเตอรี่นะคะ ได้ 1 แถม 1 แบบจุๆไปเลยลูกค้าใช้ 4-5 ชั่วโมงได้หมด ตัวนี้ความสามารถของน้องจะเจาะไม้ เจาะคอนกรีต เจาะท่อ PVC ได้นะคะ ความเร็วของเขาก็จะอยู่ที่ 2 รูปแบบคือปรับความเร็ว ตัวนี้นะคะมาในรูปแบบที่กระทัดรัดจริงๆเลย ส่วนมากบริษัทนี้จะผลิตแต่ของใหญ่ๆ พวกสว่านรุ่นใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวหนูกดให้ดูความเร็วของน้องเขา ตัวนี้ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 1,460 บาทนะคะลูกค้า